วันนี้เรามาต่อความน่าจะเป็นของน้องๆม.3 ในข้อที่ 3 กันต่อเลยนะครับสำหรับข้อที่ 3 เขาบอกว่าทอดลูกเต๋า1ลูกนะแต่รอบนี้ทอด2ครั้งต่างจากข้อแรกที่เขาทอดแค่ครั้งเดียวนะ โจทย์บอกจงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวขั้นแรกก่อนจะไปหาเหตุการณ์ต่างๆใน ข้อย่อยเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่พาหา sample space ก่อนเหมือนเดิมนะสำหรับการทอดลูกเต๋า1ลูก2ครั้งนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้หรือ sample space เนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้วยกันดังต่อไปนี้ก็คือนี่พี่เปิดเป็นเซตเลยนะครับมันก็จะเริ่มจากกรณีที่เป็น1 1ก็คือลูกแรกครั้งแรกได้1ครั้งที่2ก็ได้1ด้วยโอเคไหมแล้วก็1 2เก็ตไหมนะครับแล้วก็1 3แบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนถึง1 6โอเคป่ะ นี่ อันแรกเดี๋ยวบรรทัดแรกพี่เขียนให้ดูแบบเต็มๆครบๆก่อน นะครับอันนี้ก็คือ6วิธีแล้วนะครับ1 1 1 2นะอันหน้าก็คือลูกแรกอันหลังก็คือลูกที่2นะจริงๆมันลูกเดียวกันแหละเพราะว่ามันโยนแค่1ลูกแต่มันโยน2ครั้งนะครับครั้ง1กับครั้ง2อ่ะนะต่อไปมีอะไรอีกครั้งแรกเป็น2ครับแล้วก็2 1ครับ นี่2 2ครับ2 3ครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะแดดแล้วนะแล้วก็แดดแดดแดดไปจนถึง2 6เก็ตป่ะนี่แบบนี้นะครับแล้วก็3 1ลงไปเนี่ย อันนี้ก็จะไปถึง3 6นะครับแล้วก็ลงล่างไปเรื่อยๆจนถึง6 1แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น6 6พี่ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับคือไม่ได้เขียนให้ดู ทุกอันนะแต่ถ้าน้องอยากจะเห็นภาพจริงๆน้องเขียนทุกอันก็ได้นะครับมันก็จะมีวิธี อันนี้เป็นวิธีลัดนะครับอันนี้เป็นการแจง sample space ทั้งหมดนะครับก็ข้อดีของการแจง sample space ทั้งหมดก็คือน้องจะเห็นครับว่าเฮ้ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างครั้งแรกได้อะไรครั้ง2ได้อะไรมันชัดเจนนึกออกไหมนะครับก็เนี่ยจิ้มอันไหนก็ได้เนี่ยอย่างอันนี้ปุ๊บครั้งแรกได้2ครั้งที่2ได้3อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สำหรับสูตรลัดการหาจำนวนของ sample space นะครับ NS ในข้อนี้เนี่ยมีวิธีการหาก็คือลูกแรกครั้งแรกเนี่ยมันลูกเต๋ามันมี6หน้างั้นสิ่งที่เป็นไปได้ก็คือเอาเลข6มาครับ เนี่ย1ใน6ก็คือเอา6มานะได้ ใน6แต้มนี้แหละนะครับก็เลยเอา6มาแล้วก็ไปคูณกับอีกลูกหนึ่งอีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งก็อีก6แต้มเหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับมี6แบบที่แตกต่างกันงั้นก็จะเป็น6คูณ6เท่ากับ36วิธีนี่ นะตอนนี้เราทราบแล้วว่าจำนวนของ sample space ที่จะใช้ในข้อนี้คือ 36 นะครับ ก็เหมือนกับข้อก่อนๆเนาะที่พี่พาเขียน sample space ก่อนเลยว่าเฮ้ยเราต้องรู้ก่อนว่า sample space มีทั้งหมดเท่าไหร่เพื่อที่จะได้นำไปใช้กับในทุกๆข้อนั่นเองนะไปทีนี้เราไปลองดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับสำหรับข้อที่ 3.1 เขาต้องการแต้มที่รวมกันแล้วได้ 7 นะครับแต้มรวมกันได้ 7 มีอะไรบ้างล่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดว่าอันนี้พี่เขียนแจง even เนาะ even ในข้อนี้มันก็จะมีอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าแต้มแรกเป็น 1 ครั้งแรกโยนได้แต้ม1นะครับครั้งที่ 2 ต้องโยนได้แต้ม6นึกออกไหม1รวมกับ 6 ถึงจะได้ 7 แต้มนะครับ แบบนี้ ถ้าครั้งแรกได้ 2 ล่ะครั้งที่ 2 ต้องโยนให้ได้ 5 ครับถึงจะได้แต้มรวมเป็น 7 ครับ เนี่ยน้องก็ list ไปจริงๆถ้าเกิดใครเขียนแจงอย่างละเอียดอะน้องจะเห็นภาพว่าเฮ้ยมันมีกรณีไหนบ้างที่แต้มรวมกันแล้วได้ 7 เก็ตป่ะนะครับแต่อันนี้พี่เขียนไว้แดดแบบละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับนะแล้วก็มีอะไรอีก3ก็4ครับแล้วก็4 3ครับอ่ะบางคนอาจจะถามอันนี้เดี๋ยวพี่พูดนี้ก่อนนะครับ3 4กับ4 3พี่มันไม่ใช่เหตุการณ์เดียวกันเหรอคำตอบคือไม่ใช่นะครับเพราะมันเป็นการโยน1ลูก2ครั้งการโยน1ลูก2ครั้งเนี่ย แปลว่ามันมีลูกเดียวอะเนาะแล้วมันต้องโยน2ครั้งแสดงว่าโยนไม่พร้อมกันครับ นะพอโยนไม่พร้อมกันเนี่ยเหตุการณ์หน้ากับเหตุการณ์หลังเนี่ยมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอันไหนได้ลูกแรกอันไหนได้ครั้งที่2เนี่ยมันจะแตกต่างกันงั้นระหว่าง4 3กับ3 4เนี่ยมันจะคือคนละเหตุการณ์กันเลย นะครับเก็ตไหมนะ3 4จะหมายถึงครั้งแรกได้3แต้มครั้งที่2ได้4แต้มกับ4 3ครั้งแรกได้4แต้มครั้งที่2ได้3แต้ม ต่างเหตุการณ์กันนะโอเคไหมแล้วก็ต่อไปจะเป็น5 2ครับ แล้วก็6 1ครับนี่งั้น even ทั้งหมดที่เป็นไปได้ในข้อ 3.1 ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 6 วิธีนี่น้องลองนับดูได้เนี่ย1 2 3 4 5 6 นั่นเองนะครับงั้นข้อนี้ป๊อปของข้อที่ 3.1 ก็จะมีค่าเท่ากับเหมือนเดิมพี่ทวนสูตรอีกทีหนึ่งสูตรสำหรับป๊อปนะครับก็คือ NE ส่วนด้วย NS เนาะ NE คือ 6 วิธีก็ 6 มา ส่วนด้วย 36 ครับเพราะ NS เราหาตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าได้ 36 วิธีนะครับงั้น6ส่วน36น้องสามารถตอบให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ1ส่วน6ครับนี่จบแล้วในข้อที่ 3.1 อันนี้นะครับอ่ะพี่ทำตัวอย่างในข้อ 3.1 ให้ดูเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตั้งแต่ 3.2 เป็นต้นไปพี่ take time ให้น้องๆลองทำเองดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดคลิปเฉลยดูนะครับ
A few moments later.
ถ้าน้องๆทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 3.2 กันต่อเลยนะครับข้อ 3.2 เขาบอกว่าได้แต้มต่างกันเนี่ยอยู่2นะครับการได้แต้มต่างกันอยู่2จะมีเหตุการณ์เอเวนอะไรบ้างถ้าน้องอย่างที่บอกถ้าน้องแจงกรณีทั้งหมดเนี่ยน้องก็ไปเช็คดูได้ว่าเฮ้ยกรณีไหนบ้างวะที่แต้มต่างกันเนี่ยในครั้ง1ครั้ง2อ่ะมันเท่ากับ2นะครับ งั้น event ของข้อ 3.2 list ได้ดังนี้ครับเริ่มจากสมมุติว่าถ้าเราได้แต้มแรกเป็นแต้ม1นะครับแล้วจะให้แต้มต่างกันอยู่2ก็1ต่างกับ2ปุ๊บต่างกันอยู่2อ่ะเป็นเท่าไหร่ก็1กับ3ครับ เพราะว่า3เอาไปหักกับ1ก็ได้2นึกออกไหมนะครับ แล้วก็ถ้าแต้ม2ล่ะแต้ม2ก็ต้องต่างกับ4ครับ ถึงจะต่างกันอยู่2โอเคไหมเพราะว่า4ลบ2ได้2นะแล้วก็แต้ม3ล่ะ ทีนี้แต้ม3เนี่ยตั้งแต่แต้ม3เนี่ยมันจะมีอยู่2แบบก็คือ3กับ1นึกออกไหม3กับ1ซึ่ง3กับ1เนี่ยมันก็จะคนละกรณีกับ1 3นะ เข้าใจป่ะกับอีกแบบหนึ่งก็คือ3 5ครับ นี่3 5 3 5ก็ต่างกันอยู่2แต้มเหมือนกันนะครับต่อไปถ้าเป็น4บ้าง4ก็จะมี4 2ครับ ในทางต่ำอะเนาะ4 2นะครับแล้วก็ในทางสูงก็จะเป็น4 6นะครับก็คืออันแรกเป็น4แล้วอันที่2เป็น6นะครับเนี่ยมันก็จะต่างกันอยู่2เหมือนกันนะครับต่อไปเป็น5 3นะครับเพราะ5กับ3เนี่ยต่างกันอยู่2นะครับ แล้ว5ทางสูงไม่มีเพราะว่าถ้า5ทางสูงมัน5 7อ่ะ5กับ7มันไม่มีลูกเต๋าที่แต้ม7นึกออกไหมนะครับงั้นได้แต่5 3นะครับแล้วก็กรณีสุดท้ายก็คือ6ครับ6กับ6 4ครับโอเคป่ะ6 4นั่นเอง นี่ ได้แบบนี้นะครับทางสูงก็ไม่มีเพราะว่า6ถ้าทางสูงมันเป็น6 8นะ6กับ8ต่างกัน2อยู่จริงแต่8แต้มมันไม่มีในลูกเต๋านะครับอ่ะงั้นก็จะได้กรณีทั้งหมดที่เป็นไปได้คือเท่านี้นะครับนับดู1 2 3 4 5 6 7 8 8 กรณี งั้นข้อนี้ป๊อปของข้อที่ 3.2 จะเท่ากับ8ส่วนด้วย evenคือ8 sample space คือ36 8ส่วนด้วย36ใช้แม่4ตัดเนาะ4ตัด8ได้2 4 9 3 6คำตอบคือเศษ2ส่วน9ครับจบนะครับถ้าใครทำข้อ 3.2 แล้วได้2ส่วน9ก็แสดงว่าน้องเข้าใจถูกต้องแล้วนะครับ ไปต่อข้อ 3.3 3.3 บอกว่าได้แต้มรวมกันเนี่ยไม่น้อยกว่า2ไม่น้อยกว่า2คืออะไรไม่น้อยกว่า2ก็คือต้องแต้มสูงกว่า2อ่ะเข้าใจป่ะแต้มรวมต้องเกิน2ขึ้นไปอ่ะนะ เท่ากับ2ได้นะเพราะว่า2ก็ไม่น้อยกว่า2นึกออกไหม พอไม่น้อยกว่า2แล้วมันมีกรณีอะไรบ้างอ่ะเราไปดูตรงต่ำสุดเลย ตรงต่ำสุดอะคือ1 1 เก็ตป่ะ1 1แต้ม1แต้ม1รวมกันได้2ครับ2มันน้อยกว่า2ไหมล่ะมันก็ไม่น้อยกว่า2นึกออกป่ะงั้นหลังจากเนี้ยทุกกรณีเลยไม่มีกรณีใดที่น้อยกว่า2เลยงั้นทุกกรณีจะไม่น้อยกว่า2ทั้งหมดเข้าใจไหม งั้นข้อนี้ F1 คือ sample space เลยครับ F1 คือทุกกรณีเลยครับเพราะไม่มีกรณีใดที่น้อยกว่า2เลยทุกกรณีไม่น้อยกว่า2ทั้งหมดงั้นสำหรับข้อที่ 3.3 ป๊อปของข้อนี้นะครับ จะเขียนได้เป็น36ส่วน36ครับก็คือทุกกรณีเลยมันไม่น้อยกว่า2หมดนะครับงั้นคำตอบจะได้1ครับนี่ การได้1แปลว่า มันก็จะไม่น้อยกว่า2อย่างแน่นอนนะครับก็คือไม่ว่าจะเลือกเหตุการณ์ใดแบบใดจะไม่น้อยกว่า2เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำตอบในข้อ 3.3 นั่นเองนะ ไปต่อ 3.4 บอกได้แต้มรวมกันไม่เกิน9อันนี้ต้องมาพิจารณานิดนึงว่าเฮ้ยแต้มไหนไม่เกิน9บ้างนะครับซึ่งถ้าไม่เกิน9เนี่ยจริงๆเยอะนะเนี่ย1 1ก็ไม่เกิน9งั้น1 1อ่ะได้นึกออกไหม1 2ได้ก็ไม่เกิน9นะครับไปถึง1 6ก็ได้อีกเหมือนกันนะครับไม่เกิน9หมดเลย เข้าใจป่ะนะครับ2 1 2 2 2 3ไปถึง2 6 2 6ยังได้8เองอ่ะก็ยังไม่เกิน9ก็ได้หมดเหมือนกันนะครับงั้นอันเนี้ยไอ้แต้มรวมไม่เกิน9เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเดี๋ยวพี่จะไปหากรณีที่แต้มรวมแล้วเกิน9มีอะไรบ้างนะครับพี่เขียนเป็น F1 แต้ม รวม เกิน9นะครับเน้นย้ำนะว่าเกิน9อันเนี้ยโจทย์ต้องการไม่เกินนะแต่พี่จะหาที่เกินทำไมพี่ถึงหาที่เกินล่ะเพราะว่าไอ้ที่เกินอ่ะจะน้อยกว่า F1 มันจะน้อยกว่าเวลาเขียนมันก็จะเขียนน้อยๆไงนึกออกป่ะนะครับอ่ะ F1 ที่เกิน9มีอะไรบ้างอ่ะเราลองสังเกตนะ ถ้าอันเนี้ยสุดขอบของไอ้ตัวหน้าเป็น3เนี่ย3 6อ่ะรวมกันยังได้9อยู่9ก็ยังไม่เกิน9เก็ตไหมนะครับแต่ถ้าเป็นตัวถัดมาลงล่างนี้จะเป็น4 6คือครั้งแรกได้4ครั้งหลังได้6 4กับ6รวมกันได้10ครับ10เกิน9แล้วนึกออกไหมงั้นกรณีแรกก็คือ4 6ครับ หน้า4หลัง6ครับ ครั้งแรก4ครั้งหลัง6อ่ะเนี่ยเกิน9แล้วเก็ตป่ะนะครับต่อไปล่ะต่อไปลงมาข้างล่างครับ อันนี้ครับ ถ้าก่อนหน้า4 6มันจะเป็น4 5เนาะ4 5มันรวมกันได้9พอดีไม่เกี่ยวไม่เกิน นะลงมาข้างล่างเป็น5 6 5 6เป็น11เกิน9 5 5เป็น10ก็เกิน9แต่5 4ไม่ได้งั้นสำหรับเลข5จะได้2ตัวคือ5 5กับ5 6 แบบนี้ นะครับเราได้ทั้งหมด3กรณีแล้วนะครับ3กรณีนี้แล้วนะมีอะไรอีกมี6ครับ6เนี่ยเริ่มจาก6 4เลยเพราะ6 4รวมกันได้10นึกออกไหมถ้า6 3ได้9พอดีถ้าได้9มันไม่เกิน9มันใช้ได้นะครับแต่อันเนี้ยเราเอากรณีที่แต้มรวมแล้วเกิน9นะ6 4 6 5และ6 6ครับนี่มีอีก3กรณีงั้นรวมทั้งหมดแต้มรวมเกิน9จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6วิธีอันนี้คือที่เกิน9นะงั้นป๊อปของข้อนี้ 3.4 ข้อนี้พี่จะเอาเป็น จำนวนทั้งหมดมี36วิธีตั้ง ลบด้วยไอ้พวกที่มันเกิน9อ่ะเพราะไอ้พวกที่เกิน9เราไม่เอาไงเราก็เลยลบออกไปลบออกไปกี่เหตุการณ์ล่ะ1 2 3 4 5 6 6เหตุการณ์นี้แหละ งั้นลบไป6ครับแล้วส่วนด้วย sample space ก็คือ36เช่นเดิมนะครับงั้น36ลบ6เหลือ30ครับแล้วส่วนด้วย36ครับ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้เศษ5ส่วน6นั่นเองนะครับก็คือเอาแม่6ไปตัดนะงั้นข้อนี้จะได้5ส่วน6วิธีการหาป๊อปหาแบบนี้ได้เหมือนกันก็คือเอาเหตุการณ์ทั้งหมดลบด้วยเหตุการณ์ที่เราไม่สนใจลบออกไปมันก็จะกลายเป็นเหตุการณ์ที่เราสนใจนั่นเองนะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่ 3.4 นะครับไปต่อข้อ 3.5 บอกได้แต้มต่างกันไม่น้อยกว่า 6 ทำความเข้าใจคำนี้ดีๆนะแต้มต่างกันไม่น้อยกว่า 6 ก็พูดง่ายๆว่าเขาต้องการแต้มต่างกันที่มันเกิน 6อ่ะไม่น้อยกว่า 6 คือต้องเกิน6อ่ะนะครับนะไม่น้อยกว่า 6 คือต้องเกิน 6 เอ้าลองดูซิว่าเฮ้ยมันมีตรงไหนบ้างที่แต้มต่างกันเนี่ยแล้วมันเกิน 6 บ้างเริ่มจาก16 16แต้มต่างกันแค่5เอง แค่5เองเก็ตปะนะครับ15แต้มต่างกันแค่4เองไม่เกิน6เลย26อ่ะก็4 36โอ้ยเหลือ3ไม่มีตรงไหนที่แต้มต่างกันเกิน6เลยนึกออกไหมนะครับ งั้น ได้แต้มต่างกัน เกิน6ไม่มีครับนะงั้นสำหรับในข้อที่5 F เว้นของข้อ 3.5 เนี่ยมันจะเป็นเซตว่างเซตว่างสามารถเขียนได้เป็นแบบเนี่ยว่างๆคือเปล่าๆเลยว่างๆเลยหรือแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าพี่ม.4 เขาจะเรียนแบบเนี้ยได้2แบบนี่แหละนะครับงั้นสำหรับข้อที่ 3.5 ป๊อปของข้อนี้นะครับมันไม่มีตัวไหนที่แต้มต่างกันเนี่ยมันเกิน6เลยงั้นตอบ0เลยครับเพราะมันจะได้0ส่วน36ซึ่ง0ส่วนอะไรก็ได้0นั่นเองนะครับ จบข้อที่ 3.5 นะครับไปข้อที่ 3.6 ข้อสุดท้ายได้แต้มเดียวกันแต้มเดียวกันมีอะไรบ้างล่ะนี่เยอะเลย1 1 2 2 3 3 4 4 5 5และ6 6เก็ตป่ะนะครับงั้นอันนี้มีอยู่ด้วยกัน6วิธีนะครับพี่ไม่ list ให้ดูแล้วนะเพราะว่าพี่พูดปากเปล่าไปแล้วนะครับงั้นเราก็จะได้เป็น6ส่วน36นั่นเองนะครับ sample space ก็ยังคงเป็น36อยู่นะก็จะได้เท่ากับ1ส่วน6ครับจบ เสร็จเรียบร้อยตามนี้ถ้าน้องๆทำเองแล้วน้องๆตอบได้ตามนี้ทั้งหมดเลยก็แสดงว่าน้องเข้าใจดีแล้วนะครับพี่ก็ยินดีด้วยส่วนถ้าเกิดใครทำผิดบ้างไปเล็กๆน้อยๆเนี่ย น้องก็ทำความเข้าใจจากที่พี่อธิบายอย่างละเอียดให้เข้าใจนะครับน้องจะได้ไม่ผิดอีกนะอ่ะงั้นสำหรับคลิปนี้ในข้อที่3พี่ก็คงฝากไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ